สวัสดียามเช้าๆจ้าพี่น้อง มาเลาะทงเลาะทานำกันเด้อจ้ะ พามามึง เขา อันนี้ เห็นเป็นสีดำๆนี่จ้ะ คือข้าวก่ำนะคะ ข้าวก่ำ อันนี้ราคากำลังตั้งท้องคือกันจ้ะ วิวท้องฟ้าวันนี้ก็แจ่มใส เมื่อเช้านี้มีฝนตกอยู่จ้ะ อันนี้แจ่มใส พามาชมดอกมุ้งดอกไม้ ตามทุ่งนาว่ามีอีหยังแน่เนาะจ้ะ โอ้ ผักอีหินก็อยู่กลางน้ำพุ่นพี่น้อง ซูมได้ไหม นี่ สีม่วงๆอยู่กลางน้ำนนจ้ะ ไม่สามารถจะซูมได้ เพราะว่าอยู่กลางน้ำเนาะ เดี๋ยวจะพามาดู นี่ก็คือดอกหญ้าเล็กๆ แต่ว่าก็สวยงามด้วยจ้ะนี่ เนาะ สีม่วง ท่านใดเป็นสีม่วงมักเบิดจ้ะ ผักอีหินแห้งงาม ปีนี้บ่ได้ทายเลยจ้ะ เพราะว่าเพิ่นขึ้นซ่าเนาะจ้ะ ผักอีหิน แล้วก็น้ำมันหลาย บ่อยากลงไป ถ้าน้ำน้อยๆ ไคอยู่จ้ะ ดอกหญ้าสวยๆ สีม่วง อันนั้นแบบหนึ่ง อันนี้ก็แบบหนึ่งได้จ้ะ นี่ สีม่วง เล็กๆ สวยเหมือนกันจ้ะ โอ้ย จะแม่นบ่จับให้ข่อยเนาะ กล้องก็ได้ นี่จ้ะ ดอกหญ้าสวยๆ มันก็จะขึ้นตามคันแท่นาจ้ะ นี่ก็คือข้าว ข้าวเจ้า เป็นข้าวเจ้าเนาะจ้ะ กอเพิ่นจะบ่ใหญ่คือข้าวเหนียว ข้าวเจ้า นี่รถก็มาจอดไว้หน้าพุ่นค่ะ แบตเบิดค่ะ ท่านมีปัญญาซื้อหม้อแบตใหม่จ้ะ ดู อันนี้เราจะพามาดูไอ้ที่นี่ เพิ่นจะเอิ่นว่า หมากขี้อ้นหรือว่าหมากหยังก็แล้วแต่จ้ะแต่ว่าอันนี้ล่ะ ที่เพิ่นเป็นเม็ดดำๆปนกับเขานะจ้ะ เม็ดดำๆปนกับเขา เวลาเฮาสีออกมาโอ้ยเม็ดดำๆนั่นก็คืออันนี้ล่ะจ้ะ ถ้าไผเห็นมันเริ่มเป็นดอกเป็นหน่วยในหน้าล่ะก็ให้เกี่ยวออกจ้ะพี่น้องถ้าว่าสั่นมันก็สิมาปนกับเขาเฮา อันนี้เพิ่นบ่ทันได้ ออกสีดำน้อยบ่ทันได้แก่ เดี๋ยวตอนแก่จะเอามาให้ดูนะคะ แต่ดอกเพิ่นนี่สวย เล็กๆ หมากขี้อ่นจ้ะ ดอกสีม่วงๆในทุ่งนา สวยค่ะนี่ เป็นทุ่งเลยเดี๋ยวจะจับภาพให้ดู สวยมากเลยพี่น้องเอ้ย สวยจริงๆ เห็นบ่ เป็นทุ่งไปเลย นะคะ